กรรมการพร้อมไหมคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเริ่มทำการจับเวลาค่ะ
ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุปชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Charming Flower มนต์เสน่ห์แห่งเมืองดอกไม้ล้านนา รุ่นที่ 6
วิสัยทัศน์ชมรม TO BE NUMBER ONE Unlimited เป็นหนึ่งอย่างไร้ขีดจำกัดผมป๋อมเปอร์ประธานชมรมครับ
ดิฉันพิมพ์เลขานุการและเห็นยิกชมรมค่ะ
เอ็มได้การฝ่ายกิจกรรมและประเมินผลครับ
อันนี้ผู้จัดการศูนย์เพื่อใจและประชาสัมพันธ์
ชมรมของเราได้น้อมนำโครงการ TO BE NUMBER ONE ในทูลกระหม่อมหญิงบนรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดียึดหลัก
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
โดยก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2559 และที่ทำการสำนักงานครูจังหวัดเชียงใหม่ ปีนี้ก้าวสู่ปีที่ 8 แล้วนะคะ ชมรมมีเป้าหมายก้าวสู่ระดับเงินภายในปี 2568 และยอดเพชรภายในปี 2588
แผนปฏิบัติการระยะสั้น1ปีระยะยาว3ปีเน้นหลัก3ก3ยอย่างมีคุณภาพด้วยเทคโนโลยีคิดสร้างนวัตกรรมองค์ความรู้รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินระบุรายละเอียดกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณและผู้รับผิดชอบชัดเจน
ปัจจุบันเรามีสมาชิกสามัญจำนวน 5,615 คน สมาชิกสมทบ 10,000 คนและคิดเป็น 100%
100%
สมาชิกระบบ Excel และ Google Form แทนการใช้กระดาษเพื่อลดภาวะโลกร้อนอีกด้วยนะคะ
พวกเราดำเนินงานภายใต้หลัก3กและ3ยดังนี้
กที่1กรรมการแบ่งเป็น3ฝ่ายดังนี้ 1 คณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ได้รับเกียรติจากท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานโดยมีทั้งภาครัฐและเอกชนเช่นนายแพทย์สสจนายกอบจเชียงใหม่กรรมการผู้จัดการบริษัทมาดาสังหาริมทรัพย์เชียงใหม่ผู้บริหารศูนย์ร่วมก่อสร้างสันกำแพงและประธานมูลนิธิมิชชั่น300ชาวต่างชาติแต่หัวใจ TO BE NUMBER ONE มิสเตอร์ไบอันกรีนวูดทั้งหมดนี้คือผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด
2คณะกรรมการที่ปรึกษานำโดยท่านผอ.สิริพรสิริโสดาเป็นประธาน คอยเป็นพี่เลี้ยงและดูแลพวกเรามาโดยตลอด
คณะกรรมการดำเนินงานแต่ละฝ่ายมีดังนี้ประธานชมรมเลขานุการและเห็นดีฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายกิจกรรมและประเมินผลและฝ่ายสอดส่องดูแลเพื่อนสมาชิก
คณะกรรมการดำเนินงานมาจากการเลือกตั้งสรรหาเป็นตัวแทนเพื่อนทุกกลุ่มที่อยู่ระหว่างอาวุธและพ้นความพื้นโดยยึดหลักเกิดจากสมาชิกโดยสมาชิก
และเพื่อนสมาชิก
คณะกรรมการดำเนินงานมีคำสั่งของตั้งของสำนักงานพุทธจังหวัดเชียงใหม่ที่ 65/256 ลงที่ 7 เมษายน 2556 มีระเบียบโครงสร้างหน้าที่ชัดเจนมีการประชุมทุก 1-2 เดือนคณะกรรมการต้องเข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่า2ใน3คณะกรรมการดำเนินงานมีกำหนดวาระดำรงตำแหน่ง1ปีมีการสรุปรายงานผลต่อคณะกรรมการที่ปรึกษารับทราบมีการประชุมสามัญประจำปีเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์แก่แกนนำรุ่นถัดไป
กองที่2กองทุนใช้ชื่อว่าชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานครูพุทธจังหวัดเชียงใหม่เปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาศูนย์ราชการมีระเบียบการเบิกจ่ายเงินที่ชัดเจนกำหนดให้คณะกรรมการผู้อำนาจลงนามสั่งจ่ายไม่น้อยกว่า2ใน3ยึดหลักสุจริตโปร่งใส
ตรวจสอบได้
แหล่งที่มาของเงินกองทุน1หน่วยงานภาครัฐได้แก่กรมคุมประพฤติสสจและอบจเชียงใหม่รวมถึงเงินรางวัลจากการประกวดระดับภาคและประเทศ 2ภาคประชาชนเช่นอาสาสมัครคุมประพฤติและผู้ใหญ่ใจดีร่วมบริจาค 3 จากการหารายได้ของพวกเราคิดเป็น 33% เรามีร้าน To Be V Style ขายเครื่องดื่มและผลไม้ตามฤดูกาลนอกจากนี้เรายังทำ MOU ร่วมกับบริษัทพึ่งน้อยเบเกอรี่จำกัดนำขนมมาขาย และเรายังจำหน่าย เรายังมี To Be Recycle และเรายังจำหน่ายเสื้อสวยๆรุ่น Unlimited มีกำไรสุทธิ 5,000 บาท ปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนในบัญชีหมดทั้งสิ้น 30,000 กว่าบาทครับ
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้เรายังนำกำไรที่ได้มอบคืนให้สังคมภายใต้แนวคิด To be we share love ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสส่งกำลังใจให้ตำรวจในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาและออกโรงทานในงานประเพณีสักการะครูบารักษาไว้แก้วอีกด้วย
กอที่3กอกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be We Share Social 1รับสมัครสมาชิกในวันปฐมนิเทศเพื่อให้สมาชิกได้รู้จักและเข้าใจการดำเนินงานของชมรมตลอดทั้งปี 2 ใช้สื่อทั้งออนไลน์ onsite ประชาสัมพันธ์ผลงานชมรมและรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดผ่านเฟซบุ๊กชมรมกด love ที่ใช่
กดไลค์ที่ชอบ
TikTok YouTube ยอดติดตามมากกว่า300คนพันกว่าวิวและวิทยุชุมชนลูกทุ่งเร็วทุกวันที่3จัดบทประชาสัมพันธ์และแสดงสื่อสัญลักษณ์ภายในชมรม
จัดประชาสัมพันธ์ผลงานชมรมร่วมกับหน่วยงานราชการอื่นประจำทุกเดือนเชิญชวนพี่ๆในสำนักงานครูผู้ใส่เสื้อ TO BE ฟรีสไตล์เป็นประจำทุกสัปดาห์ร่วมรณรงค์ในวันจัดกิจกรรมสำคัญของสำนักงานครูและรณรงค์กับหน่วยงานต่างๆ
กิจกรรมในยุทธศาสตร์ที่ช่วยปรับทัศนคติให้มองโลกในแง่ดีส่งเสริมผู้ที่สมาชิกให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีสมาชิกมีความพึงพอใจมากกว่า 95%
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน To be we share love 1 บูรณาการงบประมาณร่วมกับสสสและสมาคมภาคชุมชนนำสมาชิก 12 คนร่วมกิจกรรม
ธรรมะนำทาง
ชวนกันเลิกเหล้าเข้าวัด 2 นำสมาชิก 50 คนร่วมกิจกรรมค่ายให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยาเพื่อเสริมสร้างกำลังใจ 3 นำสมาชิกเกือบ 200 คนร่วมกิจกรรมค่ายสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดอยากจะบอกว่าทั้ง 3 ค่ายทุกคนปฏิบัติตามเงื่อนไขคุมพื้น 100%
100% ฝึกอบรมสติพุทธสร้างอาชีพสมาชิก 50 คนติดตามผล 100% สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูตัวเองได้อย่างมั่นคง ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ 5 สนับสนุนด้านอาชีพให้สมาชิกได้มีรายได้อย่างมั่นคง 3 คนคนละ 2,000 บาท 6 To be healthy คณะกรรมการและแกนนำที่ปรึกษาเล่นฟุตบอลและออกกำลังกายหลังเลิกงาน 7 โครงการ To be number one พาน้ำใจต้านภัยหนาว 8 การให้คำปรึกษานอกเวลาผ่านกลุ่มไลน์มุ่งสู่ความเป็นหนึ่ง 9 กิจกรรมวาดภาพสร้างสุข เปิดพื้นที่ให้เพื่อนสมาชิกได้มีโอกาสผ่อนคลาย
กิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นคัดกรองผู้เสพ188 คนให้คำปรึกษาแบบรายบุคคลส่งบำบัดรักษาที่โรงพยาบาลชุมชนทั้งหมดไม่กลับไปเสพซ้ำคิดเป็น 94% โอ้
โอ้กูด
ศูนย์เพื่อนใจ Friend Corner ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ เราจัดเดินบริการให้คำปรึกษาเพื่อสมาชิกเพื่อผ่อนคลายความกังวลใจมีกิจกรรมเล่นเกมดนตรีสร้างสุขผู้ใช้บริการมากถึง300 คนสมาชิกมีความพอใจคิดเป็น 94%
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be We Share Network 1 ร่วมสนับสนุนหรือจัดกิจกรรมร่วมกับชมรมเครือข่ายเดิม 2 ชมรมจำนวน 6 ครั้งได้แก่จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้วันแม่แห่งชาติที่ผ่านมาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถ่ายทอดประสบการณ์ร่วมกับชมรม To be Number One CPO ล้านนา 2 ครั้งและถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตหลังกำแพงร่วมกับชมรม To be Number One โรงเรียนบ้านศาลาในกิจกรรมโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์ให้รู้เท่าทันภัยสังคมและยาเสพติด 4 ครั้ง 2 ร่วมช่วยพัฒนาศักยภาพแกนนำสมาชิกชมรมเครือข่ายเดิมโดยการถ่ายทอดความรู้ภายใต้แนวทางโครงการ To be Number One ออนไลน์ติวเข้ม3ชมรม3 ครั้ง
ครั้งแรกร่วมกับชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานครูจังหวัดนครสวรรค์ที่ได้ดีเด่นพร้อมกับเราครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ร่วมกับชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานครูจังหวัดแพร่และลำปางก่อนการเข้าประกวดระดับภาคปัจจุบันเรามีชมรมเครือข่ายเดิมประเภทสถานศึกษากระทรวงยุติธรรมสายประกอบการชุมชนกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งสิ้น28ชมรมสมาชิกมีความพอใจคิดเป็น 96%
ชมรมร่วมบูรณาการกับหน่วยงานในจังหวัดโดยมีหัวหน้าส่วนภาครัฐและภาคเอกชนเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และยังเป็นวิทยากรสร้างแรงบันดาลใจรับเข้าทำงานสอนกฎหมายสอนฟุตบอลและยังบูรณาการด้านงบประมาณต่างๆ
ผลการดำเนินงานชมรมดำเนินการตามแผนปฏิบัติการหลักทั้ง3ยุทธศาสตร์มากกว่า 23% ชมรมนำผลการประเมินมาปรับกิจกรรมโดยสมาชิกต้องการให้มีฮอตไลน์สายด่วน
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรมพี่เอมได้ออกอากาศทางช่อง NBT ถ่ายทอดสดการรายการรวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันและเช้านี้ที่ภาคเหนือและได้แบ่งปันชีวิตหลังกำแพงแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ในสถานศึกษาปัจจุบันทำงานโครงการคือคนดีสู่สังคม
2น้องฟอสประธานชมรมรุ่น4เป็นวิทยากรค่ายสวรรค์4รุ่นปัจจุบันทำงานตำแหน่งพนักงานดับเพลิงอบจเชียงใหม่
สาวพี่ปอกเกอร์ประธานชมรมของเราเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ที่หันหลังให้ยาเสพติดอย่างเด็ดขาดและเป็นวิทยากรในหัวข้อชมรม TO BE NUMBER ONE แบ่งปันประสบการณ์ได้รับเกียรติบัตรจากกรมการปกครอง3อำเภอปัจจุบันทำงานโครงการคือคนดีสู่สังคม
ผมจะเป็นคนดีครับน้องพิมพ์วัยรุ่นที่ก้าวพลาดเป็นวิทยากร TO BE NUMBER ONE แบ่งปันประสบการณ์ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดอย่างภาคภูมิได้รับเกียรติบัตรจากกรมการปกครอง3อำเภอปัจจุบันทำงานโครงการคือคนดีสู่สังคมครับ
พี่อันนี่การเชื่อใจเพื่อให้พบประสบการณ์ด้านมืดแต่ค้นพบแสงสว่างในโครงการ TO BE NUMBER ONE ทำให้หนทางสดใสอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมปัจจุบันทำงานโครงการคือคนดีสู่สังคม
ว่า FC
และภายในปี 2566 เราได้นำสมาชิกกว่า 2,000 คนทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ครอบคลุม 22 อำเภอก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างแท้จริงและสมาชิกที่พ้นคุมประพฤติแล้วไม่กลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมีมากถึง 98.5%
กิจกรรมเด่นหนึ่งแกนนำชมรมได้รับรางวัลรองชนะเลิศการประกวดสตรีทฟู้ดสร้างอาชีพระดับภาค2ปีซ้อน2การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพวกเราทำกิจกรรมปลูกป่าทำแนวกันไฟดูแลความสะอาดของแม่ข่าวโบราณสถานเก่าแก่สมาชิก2,000ตามยุทธการเชียงใหม่เมืองงามความภาคภูมิใจชมรมได้รับรางวัลรองชนะเลิศหน่วยงานที่มียอดบริจาคโลหิตสูงสุดได้รับเกียรติบัตรจากกรมพื้นและสสจอย่างต่อเนื่องและความภาคภูมิใจในปีที่ผ่านมาชมรมได้รับรางวัลพระราชทานดีเด่นระดับประเทศปี 65
ภายนอกชมรมทำผลงานเผยแพร่แก่นักเรียนศูนย์ฟื้นฟูกรมการปกครอง 5 ครั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ร่วมกับชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์แพร่ลำปางและมีนักศึกษาหลายสถาบันเข้าศึกษาดูงาน
ความต่อเนื่อง To be we continue จาก roadmap ระยะสั้นระยะยาวและมีความต่อเนื่องในการประกวดเข้าระดับภาค 5 ปีซ้อนเป็นตัวแทนระดับภาคจากนิทรรศการแสดงผลงานระดับประเทศอย่างละ 3 ครั้งเข้าประกวดระดับประเทศ 2 ครั้งมุ่งสู่เป้าหมายระดับเงินภายในปี 2568
มีการรณรงค์ผ่านสื่อต่างๆและมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี 38 ครั้งและมีการประชุมเพื่อปรับรูปแบบกิจการให้สอดคล้องต่อความต้องการของเพื่อนสมาชิกอยู่เสมอ
วางแผนและถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่นแกนนำได้รับโอกาสพัฒนาศักยภาพฝึกอาชีพศึกษาดูงานมีการจัดเก็บตรวจสอบพัฒนาระบบฐานข้อมูลสมาชิกเป็นปัจจุบันคณะกรรมการมีวาระคราวละ1 ปี
การพัฒนาด้านเครือข่าย To Be We Go 14 ธันวาปี 65 ถอดบทเรียนองค์ความรู้ร่วมกับ 9 ชมรมในสังกัดคุมประพฤติดีเด่นระดับประเทศแบบออนไลน์
11 มีนาปี 64 MOU กับชมรม TO BE NUMBER ONE ท่าน สำนักงานคุมประพฤติสาขาฝาง 22 มีนาปีนี้ MOU ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนมุมมองกับชมรม TO BE NUMBER ONE ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่แลกเปลี่ยนประสบการณ์เพื่อเตรียมความพร้อมประกวดระดับภาคและประเทศ 9 ชมรมภาคเหนือตอนบนติวเข้มแบบออนไลน์
พัฒนาแกนนำชมรมร่วมกับเครือข่ายอย่างต่อเนื่องทั้งในและนอกจังหวัด ศึกษาดูงานถ่ายทอดประสบการณ์ร่วมกับชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพเชียงใหม่ MOU ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกับบริษัทผึ้งน้อยเบเกอรี่จำกัดแกนนำร่วมถอดบทเรียนในการประกวดดีเด่นระดับประเทศปี 65 ในสังกัดกรมคุมประพฤติแบบออนไลน์
สนับสนุนชมรมเครือข่ายเดียวกันหรือเครือข่ายอื่นในการประกวดผลงานระดับภาคแกนนำได้แลกเปลี่ยนมุมมองแนวทางการดำเนินงานแบบออนไลน์ร่วมกับชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงรายและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์แม่ฮ่องสอนที่ห่างหายระดับภาคมาหลายปี ซึ่งส่งผลให้ทั้งสองชมรมเข้าประกวดระดับภาคเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2516 ณ โรงแรมดิมเพชรจังหวัดเชียงใหม่ พวกเราขอสัญญาว่าจะสืบสานพระปณิธานมุ่งมั่นและพัฒนางาน เพื่อเป็นทั้งคนเก่งและคนดี TO BE NUMBER ONE Unlimited ขอบคุณค่ะ